นะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับ พัดลมครับดูดอากาศนะครับ เราซื้อจาก Lazada ว่า Shopee วะไหนดูซิ อ่าเราไงวะอ๋อโอเค Shopee นะเราซื้อมาจาก Shopee นะครับเรามารีวิวพัดลมมาดูดอากาศซื้อ Shopee ราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท รวมค่าขนส่งแล้วก็ตกอยู่ประมาณ อ่าหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็ เรามาดูกันว่าของลักษณะข้างในที่เขาให้มาเนี่ยโอเคไหมนะครับอ่าถ้ามึงให้กูมาไม่ดีนะตายเลยนะครับ อ่านะครับอ่าก็มีน็อตนะครับฝังผูกนะให้มาด้วยนะครับโอ้การแพ็คอะไรดีมากเลยนะครับ อันนี้ผมสั่งแบบหกนิ้วมานะครับ นิ้วพัดลมแบบหกนิ้ว นะครับโอเคนะครับ ก็ ปึ๊บปั๊บนะครับ อุ้มลูกไปด้วยนะฮะ ช่วงนี้ลูกชีวิตติดผมนะฮะ เดี๋ยวออกไงวะครับเอาลูกวางแป๊บนึงนะครับโอเค ก็น่ารักนะครับ มุ้งมิ้งกระมุ้งกระมิ้งนี่นะครับ อ๋อโอเคไม่ต้องแกะนี่ออกก่อนเว้ย เออเกะกะออกไม่ได้ เออนะฮะออกมาแล้วนะครับ ก็นี่คือเป็นคู่มือนะครับที่เราอ่านกันเป็นประจำนะครับ อ่านะครับเอาลูกลูกขึ้นมาได้นะครับ ก็ในกล่องนะครับก็จะมีพัดลมนะครับหนึ่งตัวโอ้ นะครับ พัดลมหนึ่งตัวนะครับ พร้อมฝาปิดนะครับเวลาพัดลมทำงานตัวนี้ก็จะเปิดอย่างนี้นะครับ ออกมาอย่างนี้ นะครับเปิดมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ครับในกล่องนะครับ ก็จะเป็น อะไรอีกวะ อ๋อ ตัวดูดอากาศแบบโค้งนี่นะครับ ให้มาด้วยเว้ย นะครับโอ้เยี่ยมนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ อ่าเราจะติดยังไงวะ อันนี้ก็น่าจะติดอย่างนี้นะครับ เข้าไป นะครับ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ไว้ดูดอากาศนะครับ ด้านนอกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันก่อนดีกว่าว่า พัดลมทำงานดีหรือเปล่านะครับเขาให้มาทำงานดีหรือเปล่า โดยการเสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กเราก็ได้มาตรฐานมากเลยนะฮะก็ประมาณน่าจะอายุพอๆกับผมนะ เราลองเสียบกันดูนะครับ โอ้โห
Wow.
หรูหราหมาเห่านะครับ ใช้ได้เลย อ่านะครับพอเราเสียบปุ๊บด้านหลังจะทำงานมันก็จะเปิดแบบนี้นะครับ
Okay.
นี่นะครับเราเสียบเข้าไป นี
โอ้พระเจ้าจ่อร์จมันยอดมาก
นะครับก็ พอดีสั่งมานะครับ จะเอาไปติดที่ห้องน้ำนะครับ พอดีรีโนเวทบ้านครับ ถือว่า ทำงานดีใช้ได้ครับของแท้แน่นอนนะครับก็สั่งนะครับเดี๋ยว ขึ้นลิงก์เอาไว้ด้านใต้นะครับว่า ร้านนี้สั่งได้ ของแท้ปลอดภัยแน่นอนนะครับเนาะเราพบกันคลิปหน้าเรามารีดูรีวิวสินค้าอะไรเพิ่มกันนะครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับติดตามช่องเราด้วยนะครับ โอเคครับไปก่อนละ